สวัสดีครับทุกท่านเราอยู่ที่หน้า ประตูสองโรงงานมักกะสันนะครับ มารอถ่ายเจ้ากีห้าหนึ่งแปดสามกลับมาจากศรีราชานะครับอุ้ย สั่นเหลือเกิน สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับตอนนี้ มีรถโดยสารเข้ามาหนึ่งขบวน กำลังจะผ่านหน้า มักกะสันเข้าสถานีมักกะสัน Alsthom สี่สามศูนย์เจ็ด ทำขบวน ฉะเชิงเทรากรุงเทพ อ่ามีโบกมือด้วย ใครไม่รู้ โบกมือให้กัน เข้าจอดที่สถานีมักกะสันนะครับ ก่อนจะไป ป้ายหยุดรถพญาไทอุรุพงษ์แล้วก็สถานีกรุงเทพ สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีบ่ายสองครับ ที่ห้าหนึ่งแปดสามนั้นเห็นบอกว่าเพิ่งจะถึงชลบุรีนะออกมาจากศรีราชาแล้ว รอกันต่อไปครับกลัวมาไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอกก็เลยออกมาก่อน เดี๋ยวออกมาแล้วพลาดนะเสียดาย สำหรับขบวนนี้ก็รายงานเพียงเท่านี้ครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ